สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์เรดิโอนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใส่โทนของ icom สามร้อย ซี ครับ ตัวนี้นะครับ ครับอ่าเรามาเริ่มเลยนะครับ วิธีใส่โทนนะครับ อ่าครับ อันดับแรกนะครับ อ่ากด F ครับ ตัวนี้ครับ กด F กด หก ครับ อ่า ตัวนี้ครับ กด F กด หก ครับ มันจะขึ้นโทนเห็นไหมครับ อันนี้โทนมันจะมี สอง แบบนะครับ โทนดิจิตอลกับโทนธรรมดานะครับ อันนี้ผมจะแนะนำโทนธรรมดาก่อนนะครับ เลื่อนไปครับ เลื่อนลูกศรขึ้นครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้มันมาโทนใช่ไหมครับ ก็กดลูกศรขึ้นครับ จะเป็น ซี ที ซี เอส เอส เนี่ยครับ คือโทนธรรมดานะครับ นะครับ เสร็จแล้วกด F ครับ อ่าครับ ทีนี้ต่อไปครับ กด F กด เจ็ด ครับ กด F กด เจ็ด ครับ อ่า เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะให้เราใส่โทนแล้วนี่ครับ อันนี้มันมีหลายตัวนะครับ อันนี้เป็นโทนลับนะครับ เนี่ยครับ โทนมีเยอะแยะมากเลยนะครับ อ่า ผมสมมุติจะใส่เป็นตัวนี้นะครับ เจ็ดสี่สี่ นะครับ เมื่อได้ค่าแล้วนะครับ ก็กด F ยืนยันครับ ปุ๊บ อ่า แล้วก็มาโทนที่โทนส่งนะครับ ครับ โทนส่งแล้วก็เลือกไปครับ อ่า เจ็ดสี่สี่ ครับ นี่ครับ ให้มันตรงกันนะครับ โทน โทนรับโทนส่งให้มันตรงกันนะครับ กด F ยืนยันครับ อ่า ครับ แค่นี้เองครับ ทีนี้เราจะดูได้ไงว่ามันเข้าโทนหรือยัง ดูตัวนี้นะครับ นี่ครับ อ่า เนี่ยครับ ตัว ซี ที เนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตัว ซี ที เห็นไหมครับ มันจะขึ้นตรงนี้ คือเข้าโทนนะครับ นะครับ อันนี้จะเหมาะสำหรับการใช้เป็นกลุ่มนะครับ ตั้งแต่สองคนขึ้นไป มันจะสะดวกนะครับ เวลาคนอื่นเขาวอเข้ามานี่ เขาจะวอเข้ามาหาเราไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ ก็กลับกันครับ ตัวนี้ครับ โทนดิจิตอลนะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ กด F กด หก ครับ นะครับ เมื่อกี้มันเป็นโทนธรรมดานะครับ ก็เลื่อนไปเป็นโทนดิจิตอลนะครับ เป็นตัวนี้ ดี ซี เอส เนี่ยครับ ดี ซี เอส นี่คือโทนดิจิตอลนะครับ กด F เหมือนเดิมครับ ปุ๊บ อ่า ครับ ยืนยัน เสร็จแล้วก็กด F ครับ กด เจ็ด ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ โทนรับเนี่ยครับ โทนดิจิตอลนะครับ สังเกตเป็นตัว N อยู่ข้างหลังนะครับ นะครับ นี่ครับ สังเกตนะครับ อ่า เอาไม่ทันนะครับ อ่า เอาใหม่ครับ นี่เห็นไหมครับ กด F กด เจ็ด ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ แล้วก็เลือกใส่โทนฮะ เนี่ยครับ สังเกต สังเกตนะครับ ถ้าเป็นดิจิตอลนะครับ มันจะเป็นตัว N นะครับ นี่คือโทนดิจิตอลนะครับ แล้วก็เลือกใส่ครับ เหมือนกันครับ ใส่สมมติว่าใส่ ศูนย์สองห้า อ่า นะครับ ศูนย์สองห้า โทนรับได้แล้วก็กดค่ายืนยันครับ ก็มาโทนส่งครับ ก็เป็นใส่เข้าไป ศูนย์สองห้า อ่า ครับ เสร็จแล้วก็กด F ยืนยันครับ เนี่ยครับ อ่า ครับ คือเรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้เองครับ เวลาใส่โทนนะครับ นะครับแค่นี้เองครับง่ายๆครับลองไปทำดูนะครับอ่าครับขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ